สบายดีพี่น้อง วันนี้อยู่กับผมนะครับ BluesCat Channel
เริ่มแล้วครับ
โอ้โหอย่างที่ผมคิดเลยนะครับ อยู่ข้างบนเต็มเลยฮะไม่เยอะไม่เยอะขึ้นมาไม่เยอะครับ
แต่ว่า คิดว่าเขาน่าจะแบ่งกำลังไปช่วย PVP บุกด้วย
แต่รู้สึกแปลกใจนะ
จะบัง
มี Berserk อยู่ข้างบน
ครับ ใช่
เออยิงปืนเหรอ
เปิดปืนยิงแน่ๆเลย
PVP อยู่นี่ครับ PVP อยู่นี่
เอาว่ะ PVP อยู่นี่ครับ อยู่ข้างๆว่ะพี่เอาแล้วครับผมเราเตาก้ามาครับ
เฮ้ย มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย
มีมาซอครับ
เราเตาก้าโอ้ PVP ครับ
มาซอมาซอมาซอว่ะมาซอว่ะมีเบอร์เพียบเลยเบอร์
หายไหมไม่หายครับโอ้โฮ
เยอะมาก
2-1 2-1 อยู่ข้างๆไม่
เอาแล้วครับวุ้นวาซาบุกครับพี่
นี่แหละครับ
เฮ้ยเขาแบ่งทัพมาบุกครับเกาหลีบุกก่อนนะ
นี่ไง WhatsApp ออกมาช่วย
มาแล้ว
เขาไม่ตั้งรับจริงๆด้วยครับเขาน่าจะเล่นเกมบุกเลยเพราะว่า
โอ้โห
บุกว่ะ
ได้เปรียบเรื่องปราสาทแล้ว
ตีเลยครับพี่ครับเอาละครับเหมือนการนัวเกิดขึ้นกับ
เอา
PVP กับ God Dead ครับผม
กลางทางเลยครับตอนนี้ โอ้โห
กลางทางเลยครับตอนนี้กลางทางเลยครับ
มาครับ เข้ามาเสริมครับเชียร์อย่างมัน
มาถึงก็บันเทิงเลยครับผม
โอ้ใส่กันแล้วครับโอ้โห
เชี่ย
อุ๊ยหายว่ะ
ครับ
God Dead หายว่ะ
โห
นี่สิครับแล้วก็เดนหายไปที่1 2 1จาก
โอ้โห พี่มันเหมือนน้ำหลากเลยว่ะเหมือนภัยพิบัติอ่ะ
เออ โอ้โฮนี่วิ่งหนียาวเลยนะครับเนี่ยล็อกตาโอก้า
เหมือนตอนแมตช์ไอเนี้ยคาเพออนอะ
มันเหมือนไล่ต้อนอยู่
เออ
ตอนบอสหมูอะโคตร
เรื่อยๆนะ
ใช่ครับ
ใช่เลย
แล้วดูครับบริเวณกว้างนะครับโหไล่เข้ามาครับ PP ไหลมาเรื่อยๆครับไม่หยุดหย่อนเลยครับ
อืมมาตีกันอยู่ตรง
อ้าวล็อกตาโอก้ามาแล้วครับ
อ้าวล็อกดาวน์ 9บุกครับ
อืม
PVP เฮ้ย PVP เขาบวกครับพี่บุกบ้านล็อกดาวน์9นี่กำลังไฟอยู่ครับเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ
หายว่ะ
อุ้ยจะยันอยู่หรือเปล่าเนี่ย
PVP ว่ะ ครึ่งครึ่งว่ะ โอ้โห
หมด
โอ้โห
หมดแน่
โอ้ยเอ้ายังไง
โอ้ทำไมมันดุจังวะ
ยังไงยังไงแล้วยื้อกันครับพี่ครับ
เออ
เอายื้อกันครับมีโอ้โหมีทั้งหายและไม่หายครับ
ๆแต่หนูว่า
วอซับมากับประสาท
สูสีอยู่นะ
เอ้าก็เทสประสาทครับ
มาตีประตูแล้วเนี่ย
เดชบุกปราสาทครับผม
เอาแล้วครับผม โอ้โห
ไอ้เหี้ยเข้าไปแล้ว
เข้าไปเฉยเลย
แล้ว
แล้ว
เย็ดเค ยังมัน
เฮ้ยมันไวไปปะวะอะไร
เด็ก
เฮ้ยมันรีบ
กำลังปิดประตูปราสาทแล้วฮะตอน
ไปแล้วครับ
ปิดประตูแล้วเว้ยเฮ้ย
นี้
โอ้โหเข้ามาแล้วครับเข้ามาแล้ว
นี่ไง เครื่องบดเนื้ออย่างที่บอก
คุณแต่เข้ามาแล้วหายว่ะ
โอ้โห
หายหมดเลย
โอ้โฮ WhatsApp กลับ
หาย
โหหาย
ไม่ทันว่ะ
หมด
เกลี้ยงหายเกลี้ยง
ไวจัด
ผมยังดูไม่ออกว่าแผนเขายังไงกันนะครับตอนนี้ เหมือนมันหยั่งเชิงกันอยู่นะ
เอาได้ไงครับอุ้ย
อ้าวแล้วก็เดชมายังไงครับ PVP
ครับก็เป็น PVP เอาแล้วล็อกบ้านครับ
ไม่น่าแตะประตูยังไม่น่าแตะ
เอาว่ะ ยังอยู่นะครับ
ยังแต่ว่าน่าจะแบบว่า
แต่พีวีหายอ่ะ
ยังยืนได้อยู่นะไม่ถือว่าหายมากนะยืนได้
เดชก็ไม่ใช่ขี้ๆนะเนี่ย
เอาว่ะเลาะบ้านว่ะ
โอ้โฮดูพลังวิทย์วิศาสตร์ครับโปรยลงไปครับโปรยลงไป
เป็นพายุหิมะที่มโหฬาร
ยังมา เอ
แล้ว
มากนะ
า PVP ที่มาตีบ้านโว่ะ
PVP มา ก็เดชครับผม
แสดงว่าเมื่อกี้ตอนที่เหลืออยู่ที่บ้านนี่เขาเป็นตี้เดฟนะ
ใช่เป็นตี้เดฟเป็นตี้เดฟ
แสดงว่า PVP นี่น่าจะเอาป้อมนี้ก่อนนะ
ครับ
โหตรงนี้
อ้าวล็อกดาวน์ก็บุกปราสาทครับผม
อ้าวเรากล้าโถมครับเอาแล้วครับผมโอ้โฮ
หมดว่ะ หมดนะน่ะ
ขอแค่ประตูแรกอะพังอะเขาจะได้แต้มนะเว้ย
เปิดเขาเปิดพี่เขาเปิดเขาเปิดเขาเปิด
อย่าลืม ไม่ก็คืออย่างน้อยเนี่ยขอแค่พังประตูได้สักประตูหนึ่งก็ได้เปรียบแล้ว
ครับ ครับ แล้วเข้ามาเจอเครื่องบดเนื้อแน่นอนครับตอนนี้
เปิดครับตอนนี้เปิดชั้นในแล้วฮะ
เปิดไม่ปิดเพราะปิดแล้วจะเสียแต้ม ต้องให้เข้าชั้น2
มีปีศาจอะโกยโกยปีศาจ
พี่วิสามันปวดแล้วถ้าเห็นมีสติ๊กเกอร์เยอะพี่ผมเอาแล้วบอสอัพไถครับ
ออกมาแล้วครับ
ลงมาแล้ว
เมื่อกี้
ออกมาแล้วออกมาเคลียร์แล้ว
บอสอัพไถว่ะเอาว่ะไถคู่ โอ้โฮหายดิอย่างงี้
โอ้โหไถคืนได้แบบ
ไถคืนนี่อื้อฮือแล้ว
รวดเร็วนะรวดเร็วมาก
ดุดันจัดจ้า
เฮ้ยดุว่ะเขาดุเหมือนมดแดงเลยอะที่แบบลุกฮืออะ เออมันสูสี
มันสูสีกันมากเลยอ่ะ
เออยากครับมันก็ไม่
มันจะขาดมันก็ไม่ขาด
เออๆๆใช่
เอ้ยมีคนปล่อยอีกาด้วยวะ
อุ๊ยมีคนมิติว่ะอุ๊ย
ผมว่ากินกันลงยาก
มันไม่เห็นรันเลยอะ
โซ
มากนะ
จริงเอาไว้ว่ะเฮ้ย
เซิร์ฟ 200%เห็นปะ
ใช่ๆดูเออเห็นพี่แล้วกว้างมาก มันเหมือนกับเขาฆ่ากันไม่ตายครับเขาก็เลยวิ่งไถแบบนี้ครับดูเห็นเปล่า
มันกินกันลงยากมาเลยนะกินกันลงยากมาก
ใช่ โอ้โฮมาแล้วครับ ก๊อดเดชก็เอาช้างมาชนว่ะ
นี่ไงเป็นเหมือนที่พี่ฟุกบอกหรือเปล่านะเป็นการล่อให้ออกมานะ
โอ้โฮ ใช่ครับ
ต้องรอให้ออกมาต้องรอให้ออกมา
เอาว่ะโอ้โฮพี่กำแพงจะแตกแล้วครับรุมชนใหญ่เลยครับตอนนี้
อยู่ที่การวางแผนกุนซืออย่างเดียวเลยนะครับเนี่ย
ขอแค่ประตูแตกประตูเดียว
กำแพงมีสิทธิ์แตกนะฮะเหลือแค่
ดูทหาร
40% เองนะครับกำแพงดอกนั้น
ใช่ครับ
แตกแน่นอนหนูว่าถ้า
เอาล่ะ
วอซับไม่ลงมา
ผมว่างานเข้าแล้วครับ
ใช่
ไม่น่า
ตอนนี้เกาหลี
เห็นเปล่าบอกว่าแผนแล้ววอซับมาช่วยแล้ว
เนี่ย WhatsApp เริ่มมาแล้ว WhatsApp เริ่มมาตลบหลังแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
โอ้โฮเขาสื่อ
ถ้าเป็นตอนเนี้ยผมต้องรีบหนีต้องรีบหนี
เร็วมากโอ้โฮ
มาช่วยโถมแล้วครับ
โอ้โฮสื่อสารกันเร็วมากครับ
หาย
เกือบนะเกือบ
ไม่แต่คือหนีไงเพราะว่ารู้ว่าพอเขามาแล้วรีบหนีแล้วหาย
ครับ
มาแล้วครับมาอีกแล้วครับอ้าวมี WhatsApp โผล่มาช่วย
PVP มาแล้วครับ PVP บุก
เอาแล้วรอบ
แจมครับ
มาแล้วฮะ
2ครับเอาแล้วครับมาครับ
ตอนนี้นะครับ
เอาดันครับ อื้อฮือแม่งแบบ
เอาละครับ
พี่รู้สึก
กำแพง
รอบนี้น่าจะเอา
ว่า
กับประตูนะฮะผมว่าน่าจะเล่นที่ตรงนั้นแน่นอน
ที่ เกาหลีหิวมากอะพูดตรงเลยนะ มันเดือดมากอะ
ไอ้ที่มันเหมือนอสูรกายเลยว่ะตอนเนี้ย
บุกยับ
โอ้หิวอะเขาหิวมากครับ
หนูว่าแตกแน่นอนกำแพงอันนั้น
แล้วดันครับ เอาแล้วยังไงครับโอ้โฮ PVP โดนล็อกดาวน์9บุกอีกรอบครับแล้วซับมาช่วยครับพี่ซ้อนกันอยู่ โอ้โฮ หายครับ
แตกไปแล้วเห็นปะ
เรียบร้อยครับแตกแล้วครับ
เรียบร้อยครับ
เอาล่ะ
ผมว่างาน
งานเข้าเลยครับ
หนักแล้วฮะสำหรับทางไต้หวัน
เลาะประตูต่อครับ
ฮ่องกงมาเก๊านะครับ โอ้กระจายกันล้อนะฮะนี้ผมว่าทางฝั่งไต้หวันน่าจะต้องคุมเกมให้ดีๆแล้วฮะพลาดไม่ได้นะครับเนี่ย
หน้าหลังแล้วตอนนี้ครับ
ผมจะรีบบุกปราสาทอะผมจะบอกให้ล็อกดาวน์กล้ารีบไปบุกปราสาทอย่างแรง
โอ้โฮยื้อไม่ไหวครับ
แย่แล้วครับตอนนี้
แย่
หายไป 5% แล้วนะฮะ
แย่มาก
พี่ว่าคอคิวว่ะพี่ว่าคอมาแน่เลยอะลงขนาดเนี้ย ไม่มีโทรเออว่ะเกาหลีเขาชอบโอนความโกรธของ200%ในโอ้โฮ
มาอีกแล้วครับแล้วก็ใกล้แล้วครับ
โอ้เรียบร้อยนะฮะ
เหลือ 20%แล้วไถอย่างต่อเนื่อง
ใกล้แล้ว
ถ้าไม่แตกรอบนี้ก็แตกรอบหน้าครับผม
หนูว่าแตกแน่นอน
ประมาณไม่เกิน ครับหมด
25% แล้วนะครับ
23แล้วครับ หมดครับ
โอ้โห
ล็อกเตากานี่เจองานหยาบเลยอะ
ต้องดูว่า PVP จะซอยรอบนี้ให้แตกเลยหรือเปล่านะ หรือค่อยๆประคองไปนะ
ก็น่าจะค่อยซอยช้าๆครับตอนนี้น่าจะซอยแดงอยู่
ว่าน่าจะหิวอะน่าจะหิวน่าจะเข้ามา
จริง
กระหน่ำ
เขาบุกเดือดจัดเลย
ใช่เดือดมากแล้วถอยแล้วครับถอยแล้วครับถอยแล้วครับผมแล้ว 200%
1% เรียบร้อยไหมครับผม
โอ้ โหแล้ว 200% เบอร์เซอร์ 2ตัว
แตกไหมฮะอีเอ้ยพุ่งเข้าหน้าเรียบร้อยครับผ่ม
แต
โอ้โห ก็อดเดท
แล้วมันวิ่งไปล็อกตาออก้าต่อได้เลยนะข้างๆกัน
ไปแล้วครับ ไปเลยครับผมไปแล้วล็อกดาวน์9บอกงานเข้าแล้วฮะ
นี่ไง แบมแบมบูม
โพสต์ต่อไปมาแล้ว
คนที่2มาแล้วครับผมเฟรรี่ครับอย่าลืมอัปเดตโพสต์ด้วยฮะ
บุกแล้วนะฮะ
ครับผม
ไหวไหมครับ
กูว่าตอนนี้แอสซัสซินแล้วล่ะไอ้สัตว์แตกหนึ่ง นั่นนะเดี๋ยวมันเสียงออก
โอ้โห ให้กี่นาทีดีครับเนี่ยพี่พุก
ยาวครับ ไม่เกิน15 นาทีฟันธงเลย
10 นาทีแล้วกัน
10 นาทีแล้วกัน
นี่แล้วกันนะ
คือเอาง่ายๆต่อให้เป็นวัดก็สมมติว่ามีวัดอยู่คิวเดียวอะแต่อีกฝ่ายหนึ่งคือ
ก็แย่ครับ
เขามา 200 อะเรามี 100เดียวอะ
เออมาสองคิวอะ
200 200จริง200จริง
อิ่มหนำสำราญนะฮะ บอกได้คำเดียว
อร่อยครับบอกเลยว่า ทำอะไรไม่ได้แล้วครับตอนนี้
ต้องบอกว่าชาไข่มุกไต้หวันนี่ขายดีจริงๆฮะ
แน่นอนครับตอนนี้กำลังแบบ ถูกกันยับยับนะฮะ
นึบนับนึบนับเลยครับผม
เมื่อกี้บ้านของก็อดเดสแตกครับ ร้อยครับเข้ามาแล้วครับอร่อยแน่นอนครับวันนี้
เอาละครับไข่มุกฟรีนะฮะ ตอนนี้ตักได้ไม่อั้นครับผม
โอ้โหไข่มุกปลาเชงครับ
สองรูแล้วครับตอนนี้ สองรูแล้วเปล่าวะ
เรียบร้อย
โอ้
โอ้โห
ทางไต้หวันไม่มีคิดอยากจะไปกินข้าวยำเกาหลีบ้างเหรอครับเนี่ย ดูนะฮะโอ้ข้าวเย็นแฉะไปแล้วตอนนี้
โอ้โหโล่งเลย
<chuckles>
เมื่อกี้พี่บอกว่าอะไรนะกี่นาทีนะ10 นาทีใช่ป่ะ
10 นาที
เพิ่งผ่านไป2 นาที
<laughs> โอ้โห เลือดหายไปแล้วนะครับ 80% ฮะตอนนี้
แต่อาจจะเป็นไปได้นะพี่ที่ว่าสัปดาห์หน้าภาพที่เห็นนี้อาจจะเป็นไต้หวันบุกเกาหลีแบบนี้ก็ได้ครับ
ไม่แน่
ไม่แน่ครับไม่แน่
เขาอาจจะตีตื้นมาได้ก็ได้แผนเขาอาจจะดี
ครับ อยากได้คอมที่ stream จังเลยกูก็อยากได้เหมือนกันครับมึงไม่มีคำว่า lag เลยนะฮะ
โอ้โห ลดลงไปแล้วฮะ 40% แล้วครับตอนนี้
เรียบร้อยครับแบบนี้ผมว่าปิดแล้วล่ะอย่างนี้ปิดฉาก
หมดบ้านแล้ว
หมดฉากครับ
หมดจริง
ปิดฉาก
ปิดฉากแล้วล่ะตายเกิดไม่ทันแล้วครับเรียบร้อยครับ
ไวมากครับ
ยาว
คำว่า GG easy แล้ว
จีครับผม GG แล้วครับ
โอเคอีคิวาซัน
ดูครับ อะไรนะ F4 หรือจะสู้เลน
เอ้ย
โอ้โห
โอ้โห
เอออันนี้ได้อันนี้ได้ว่ะอันนี้ได้
เอ้ยชูฮก ชูฮก ใครเป็นคนพูดเนี่ย ชูฮกเลย
สู้จนวินาทีสุดท้าย
5%
ใช่ครับยื้อนานนะ
อาจจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นก็ได้ครับ
มึงยังมีปาฏิหาริย์อีกเหรอ
3% แล้วจะแตกแล้ว
เรียบร้อยครับถอยหลังเลยครับ 3 ครับ จะแตกแล้วครับอะไรนะอะไรนะอะไรนะ
จะแตกแล้ว
อาจจะเกิดมาแล้วก็โถมไล่ก็ได้ฮะ
ไม่ไหวแล้ว
ตอนนี้
มึงเงียบก่อนมึงเงียบก่อนแนทให้แนทพูดให้แนทพูดให้แนทพูด
จะบอกว่าจะแตกแล้วไม่ไหวแล้ว
เออ
เออ
เฮ้ย
เรียบร้อยแตกครับผม โอ้โห
เรียบร้อยครับ เสียงสุดท้ายครับผมจะแตกแล้ว
สุดยอด
<laughs>
เกาหลีใกล้เคียงครับ
โอ้โหงี้
ถึงเป็น
อาทิตย์หน้าผมว่าผมเชียร์ไต้หวันดีกว่าวะไปกินชาไข่มุกมั่ง
กู ตอนนี้กูอยากกินข้าวยำครับยำแล้วอยากกินบอนชอน
เออเตรียม
อยาก เชียร์มวยรองน่าจะมันกว่านี้
ไปกินกัน เกาหลี